พี่น้องสิพากันไปส้อนฮวก สิรอดอยู่บ่แม่ อ๋อ สิรอดอยู่บ่เฮา ป๊าด หน้าดำตาแดงพี่น้อง สบายดี สิไปส้อนฮวกพี่น้อง แดดกะแดดโพดแดดโพ
บ่แล้ว
พี่โน่ ไปเด้อ ไปเด้อ อิงสบายดีนะแม่ สบายดีแม่ ไปหาสอนเด้อพี่น้อง อย่าไปใกล้ควายเด้อ ควายสิไล่ ไม่ใส่ชุดสีแดงเนี่ย มันจะพอ
นี่มาเถิกตู้กะดอกกะเดี้ย โตพี่มาบอกให้กำลังใจนะ
ว่าโตได้ที่ได้ที่นี่แม่น้องบอก บอกแม่น้องมาเขียนโตนะ
ลองสอนพี่น้อง
จ้ะ เดี๋ยวปลาซิว เป็นตาได้อยู่บ่วะ เดี๋ยวมันบ่อนได้ปลาซิว นี่มาเข้าห้องนี่
แต่พักกันยังค่ะ
โอ้ย บ่มีเห็นบ่
คือเห็นมันบ่ไอ้ปลาซิวเหรอ
นี่เด้อทุกคน
มันยังเหลืองหาหลาดลาวให้ได้มีนะเนาะ ให้ได้ส่งมี
แน่นอนกันเลย
นี่เฮ็ดได้ยังขาพี่น้อง
เด้
นี่
เด้ พี่น้องมีบ่พี่น้องเบิ่งดู
เด้ก็มีเด้
เด้เอ้า
นี่จ้ะ
อัดไว้ก่อน
นี่ใส่
ได้ลูกหัวเดียม
เด้เขียดเขียดจีน่า
เขียด
เอานะ เล่ลูกหัวมันอยู่เฉยเนาะ
โอ้ย มีเขียดจีน่าหน่อยนะพี่น้องนี่
แม่นลูกหัว
อ๋อคุณชิวอันนี้คุณชิว นี่ คุณชิวก็เอา
ดูหัวคือบ่เห็นใช่ไหม
อันนี้อ่อนแม่ละงามนะอ่อนเออแม่ไม่แม่ละงามได้ไหม อันนี้อ่อน แม่ละงามเอ้ยเขาแกง
เอาหมดแหละเห็นแหละ
อ๋อเห็นแม่ขาวสารนำเด้
พี่น้องเอาหมดเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้แม่ขาวสารทุกคนบ้านพี่น้องเอิ้นเนี่ยแม่ละงามแม่ขาวสาร
นี่ปลาซิว นี่ปลาซิว นี่มันก็เย็นบ่
โอ้ยหาทาง หาแล้ว
ห่อตัวกันแน่เบิ่ง
อ่อนสิให้เนาะ
ขึ้นมาพี่
โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวหน้าถึงเนาะ
นี่จ้ะ
โอ้คนเขียด
นี่จ้ะ
เด้เด้ อันคู่ไปมา โอเค
นี่จ้ะคือบ่เห็น นี่
โอ้พี่น้องเขียดที่น่า
เด้เด้เด้ นี่นี่เขียด
เอ้าสีคือต่างกัน คืออยู่ไฮเดียวกัน
เออมีอยู่เดียวมันให้นี่
เขียดจีน่าพี่น้อง
มีเลย
เฮ้ย พี่น้องบ้านพี่น้องเอิญเขียดที่ไหนบ้านสดิบเอิญเขียดจีน่า ฮะ ดูคุณเพื่อนก็เอานะ นั่งซุ่มตรงนี้อันนี้
แล้วมาของใช้
เล่นเหรอ เล่นกันเล่นหัวทักสอน
หัวแค่นี้เนาะ
ใช่ไหมหัวทักสอนเป็นเรื่อง
อ่ะเพื่อนบ่เนี่ย
เดี๋ยวลองดู
โอ้ย
เด้
เฮ้ยละหัวโค
อ่ะเดี๋ยวนะอ่ะไว้ไว้
เอาสอน
ตายมาพี่
โอ้ยมันเนาะหนักเนาะเนาะมันเหี้ยซะ
บ่เฮียดอก
นี่มันเรียนมันกลางหนัก ให้ตัวสอนให้ไง
เอาพี่มันมองไปแป้นนั่นนี่มันจากนี่
เดี๋ยวอันนี้ก่อน
อ่ะเอามาเอามา นี่อยู่บ่ นี่ให้กูบอก
เด้มา
แม่มันสิเต้นไปแล้วแม่
แม่ มาก่อน
เอาเบิ่ง
เด้เขียนให้เด้
แม่แม่แม่มันนี่มันสิไปเลยนะ
อะไรนี่ละหัวโก
เดี๋ยวเดี๋ยวมามา
อะไรแม่เป็นอู้มันจนอยากตัดหางเลยวะ นี่พี่น้องละหัวโก ห้องเขาบาทละถ้วยห้องเฮานับตัวครูให้กูไปได้เด้ทุกคน นี่นะ แม่เอามาเอามาให้ FC เบิ่ง
ถือบัตรละทองมือก็เอา
เด็ดอันนี้ละหัวเขียดน้อยเนาะ อู้ เห็นกบหน่อยป้อนไปซะเนาะแม่
มันปอนไปซะ
เอาไปซะ
เบิ่งให้ FC เบิ่งก่อน
มันใหญ่ กบบ่นะ
เด้จากตัวนี้มันก็สิเป็นกบหน่อยพี่น้องนี่
ปล่อยไปซะตอนนี้
ตัวนี้ปล่อยได้พี่น้องได้ไป ไปได้ไหมชิวเอา
อยากเต้นเขาของ
เออไปเลย โอ้
กินนะ
อันนี้เราหัวกบพี่น้อง อุ้ยงามเนาะอันไทยฮุบ
นี่มันให้ตัวนี้ สวนให้เนื้อก่อน
เขาก็สิใส่ขี้แล้วทุกคน
บีบปุบปับปุบปับ
นี่บีบ อะไร เอากระสิบีบเพิ่นนะทุกคน เด้ ใส่ขี้ใส่ขี้ให้กล้วยสวนไปเล่นแต่ปลาซิวอยู่ นะ เป็นกบเลยก็มี มันอยากตัดหางแหละแม่ บีบแล้วเอาออกเด้อขี้มันนะแม่ บีบแล้วเอาขี้ใส่คือเก่า เห็นอยู่ว่านั่นน่ะ เห็นแต่
เออแบบเมื่อ
อย่าละเมื่อละเมื่อกัน
สิละ
บ่ให้มันเอาออกเลยมันอยากงาม
ละเอาดิ
ไป
เดี๋ยวมันพันอยู่ในของอะไร เด้บาดนี่ <laughs> ชีวิต
สุสดีมกำลังสิลงสอนให้นี่เนาะจ้ะ สิบ่สิสอนแต่ถ้าผุนมาเนาะ อ้าวเอาว่าให้นี่ไปให้นั่นได้ป่ะนี่ <laughs> เบิ่งเด้อกล่องสดีมสิกันสั่นปันได้ เอาขึ้นมาพี่
อุ้ย อุ้ย นี่อยู่พี่น้องเนี่ย ให้อยู่เลย
เอาขึ้นมา
อู้อันแน่
อย่า
แน่ดิ
โอ้
เขียนที่หน้า
โอ้ยง่วง
ยแม่แม่แม่
เขียนที่หน้าหรือกบน้อย
แม่อย่าพาอย่าพาเอาอย่าพาเอาแยงโลกเด้อ
อ่ะ
มึงนะพี่น้อง
เอากลัวดูดิเขียที่หน้าลายลิ้น
มึงอย่าพา
ป้าดเป็นชีหาสิ
อย่าพา
ไทยหู
เขียที่หน้า
กบ
อ่ะอัด
เขียนที่หน้า
กบละเขียด
อัดอะไร
เขียนที่หน้า
เอาเลย
ดูเขียที่หน้า
มาสวัสดีสิไรครู
มึงเขาหยัดเนี่ยเอา แคบ แคบ
ป้ามันตายตีนเมื่อไรได้เขียนจับเอาหน่อยไหม
แล้วก็แคบ แม่งขอสาร
แม่พี่น้องอ่ะโอ้โห
พี่น้องโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้อ่อนนั่งด้วยลูกหัวขึ้นมา
หัวเขีย
อู้ลูกเขียนขึ้นงานแถวอ่อนนะเบิ่งด้วย
อุ้ยอุ้ย
เขียตะปาเขียตะปา
โมแมนแบบอยู่เกาหลีเนี่ย
เขียตะปานี่
บ่แม่นมีกบนำเด้
โอ้ย
หั่นเด้ หัวกบตัวนี้
หัวกบก็เขียนแหละ
ให้ FC
เขีย
ก็นั่น
เบิ่งก่อน
ตะปาดนี่นะ
นี่พี่น้อง
ตัวเป็นกระป๋อง
อู้น่ะ
ปูอันนี้ตั้งตีนเท่าดีหมูเขียน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ฮ้อน่ะ นี่นะ
นี่ค่ะพี่น้องตัวเขียดอันนี้ก็ลูกคู่
อันนี้ลูกหัวเขียด
เก็บมาใส่มือเท่าดีมด้วยมันยังเหลือง
เด้อ
บอกเก็บแต่ขี้เก็บแต่ตัว
เขียด
ตัวเป็นหาง
อะไรเมื่อสีไล่ครูเขียดก็ได้เหรออ๋อเนี่ยเขียดนะอ๋อเนี่ย
เอาเขี่ยก่อนง้อเอาเขี่ยก่อน
อ๋อเนี่ยเขียดนะอู้เขียดที่หน้าพี่น้องแกงกับแซ่บคือกันเด้ นะจ้าไปกันได้ไหมเนี่ยได้ลายนะ เซ็ตข่อยละ อุ้ย แม่จะพา สี่
อีกรอบนึง
ห้า หก แปด เก้า 10 11อู้ 12 13 อ้อนเขียด13ตัว นะพี่น้อง เขียด13ตัว <laughs> ลงของไปเลย อู้ละหัวงามให้เลยออนมาเบิ่งความแตกต่างเด้อ สิเปรียบเทียบให้ FC เบิ่งเด้อ อันนี้ลูกฮวกกบนี่เป็นลักษณะนี้นี่ลูกฮวกเขียดเพียดพี่แม่นนะ
เจ็ดตะปาด
แม่นบ่
ก็แม่น
งามเนาะลูกฮวกเขียดตะปานนั่นนะ เลยคืองามจ้ะ นี่ลูกฮวกกบเออเขียดตะปาน เขาก็ใส่ขี้ โอ้ยกับปูก็มีพี่น้องนะ ปูหนีบเอาเดี๋ยวแม่ปูเนาะปูก็เอาพี่น้องเอาละเขียดมุนเขาละ
เขียๆทั้ง
เขียดมุนเขา
เขาเงี้ยเอ้ยมุนเขาตีน
<laughs> สองตัวอู้เขียดได้เป็น10กว่าตัว15ไว้เนาะเมื่อกี้13
ไผออกแล้วนะของนะคะอ่านเกี่
อ่ะสิเอาออกจากข่อย
มันมีแมงอันนั้นเด้
เดี๋ยวมันยังตักเต่า เขียด15ตัว16ตัวนี้ ใส่เอาก่อน ทุกคนพี่น้อง น่ารักงาม เขียด เขียดลูกหัวเขียดนะพี่น้อง ลูกหัวเขียดลูกหัวเขียด มีปลาซิวนะ มีเรื่องฮักกะดีใจเห็นละหัวพี่น้อง บางหัน
โอ้มีแต่ภาษีบ่มัก
บ่มัก
บ่มักภาษีพี่น้อง ในเลี้ยงก็บ่เอาแพร่ของนึกว่าคันจองถือได้
หมวกเขาคือว่าเอามาซะ หมวกเขาอยู่ทงไปเลยแม่
ได้
ใส่ร้านจะดู
บ่สายเดี๋ยวนั้นมันหายโอ้ย โตโอ้ เองหลอกก็ยังว่าดีนะ
ตัวอิงอยู่พูด
โอ้ยกระเซ็นสีลายนะพี่น้องใส่ขี้กัน อะไรลายฮะ ส่วนอีกวันหนึงได้เป็นไง
เลยสอนลงไปทั้งหมด
เนาะ เขาได้บัตรละของห้าได้บัตรสนิทก็เอา นะ
ได้แมงละเหนียว
ใช่
เนี่ยในอีเมตายลิบ
ใช่ไหม
อืม
เด้แม่งละเหนียวเออเนี่ยพี่น้อง มีแม่งละงำเด้แม่งละงำสองตัว
แม่งอย่างเงี้ยบ่อย่างเอา
อ้าวหรือเรื่องอันเจ
ปลาเค็งมัน
นี่ทุกคน
หรือปลากระเดิด
ปลากระดึก ปลาเค็งน้อยเออโอ้ย เดี๋ยวสอนขึ้นนี่ก่อนเด้อเดี๋ยว
อ้าวเขียดตัวนี้ ฮะ
สอนขึ้นแง่นี่ก่อนจังลง
อุ้ยแม่น่ะ ตัวบักใหญ่เลย
ซุมยาเลี้ยงสิสอนแต่พุ่นแล้วก็โค้งมาพี่เนาะอันนี้ให้นี่เฮาสอน ลืม2 บาทเพราะว่ามันมีเด้พี่น้อง <laughs> เอาทุกซอกทุกมุม
ไปน้ำบอลงอด โอ้ไม่งอด เอออ่ะ ยืนอยู่หันแหละ
มาเก็บโยมพี่เด้อ
เตรียมเตรียมเตรียม
เบิ่งมาลุ้นกันพี่น้อง
โอ้อันโอ้แม่ อันนะเบิ่งอ่ะ
ยางมาพี่ <laughs> อย่ายางไปอยู่
เอามา
ตะกร้องมาอย่าออกแดด เป็นผีโพง
โอ้อันน้อง
มาเบิ่งดู
ว้าพี่น้องนะ
ให้อ่อนเบิ่งดิ
เดี๋ยวจับออกเกียดกันที่เหลือ
พี่น้องมัน
พี่น้อง
อู้พี่น้องเนี่ย
ว้าพี่น้อง
โอ้ดูเหยียดอุ้ยกระปู
อู้ตัวใหญ่ๆ
กระปูก็มีพี่น้องเลยสองตัวพู
กระปูกับไปให้แต่ว่าปานทอด
อู้นี่ ได้ซ้ำนี่ก็เอาแล้วนี่
แม่ก็สร้างกันหลายๆน่ะ
อันนี้ ไอ้ น้องปู น้องปูสองตัว ตัวเอาออกก่อน นี่จะเอาออก
ไม่สิตื้อ
เด็กชม นะพี่น้องโอ้ยแม่แม่แม่ อะไรครูเขียนที่นา เขาได้ลูกเขียดก็เอาพี่น้องแต่มันตัวใหญ่เนาะ มันก็ เอาแม่แม่ อะไรครูจะเขียน หนูหก ตัวใหญ่นี่นะ มันงามไม่เหนียวไม่ ห้อยเขายางกันห้อยสีไทยเนี่ย
ตัวนี้แล้วมา
เอาลงเลยด้วย
เออเอาลงมา
ตัวนี้แล้วมาอยู่
อู้พี่น้องเนี่ยมันเห็นอยู่มันหวาน
เดี๋ยวอันนี้เป็นเพียงหัวปวด
แม่หัวขวดมันได้บ้าคนเนี่ย
คอยมันเสียคอคอยมันนี่นะ
กูออกไปแล้วพี่น้องเห็นไหมนะอันว่า
ไปลาเทิงมา
เวลาเธอบอกคือว่าสิเรียนหลักแห้ง
นั่นนี่
ลาเทิงลาเทิง เออ เอาเพียงแต่เอาเมื่อนะเอาเบิ่ง
เยอะนะ
มาหันเพื่อเอาทายให้จับเบิ่งมา
หัวไปลวกหน่อย
หัว
แล้วเขากบก็มี
ทายไป ทายไปให้เบิ่งให้ซื้อได้นี่นะ
อันนี้มีหรือหัวกบพี่ละ
นี่เอานะมา
นี่หมากกระบอก
ปลาเค็ง ปลาเค็งหน่อยก็เอาปลาเค็งหน่อยเอาคืนก็จะ
อันนี้หรือห่วงอ่ะ
เก็บเอาในแม่ละเหนียวนะ
ไปแข้งหน่อย แข้งหน่อยเอาไปเอาถิ่มลูกน้อง
กระถิ่มลูกน้องคือเก่าแหละ
เอาแต่ลูกหัว เอาแต่ลูกหัวกบ
เอาคือแล้วเรากระลามได้กับเบิ่งก่อน ได้บ่
อ๋อ เดี๋ยว
ขี้ อุ้ยขี้แม่เขียดไปละ
เอาแม่เขียน
โอ้ยลูกหัวกบไปตัวหายนี่นะแม่มันมาเบิ่ง
จุ๊บ เอา
มันมาเบิ่งหัวกบเลยเนี่ยเด็ก
เด้
นี่แต่กบแม่เอาใส่
แล้วก็มีขี้
แม่เก็บมาเก็บมาห่ม
ตายไปแล้ว
เอาเขียนเนี่ย เดี๋ยวเอาเขียน
มาเก็บลูกหัวกบมา เดี๋ยวพี่น้องบาทนี่แน่ก่อน
เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงเด้อ
มีกระปูนั่นด้วยพี่น้อง
สอนบาเทมนี้มันบ่ถือแล้ว
อ่อนลูกหัวกบนะ สิ่งที่เราต้องการก็คือลูกหัวกบนะพี่น้อง นี่เห็นเนาะอ่อน
ส่วนขี้เป็นของแถม
ขี่ก็เอาลงให้หน้าเขาจับไปก่อน นี่ให้ก็ใส่ ส่วนอีกให้นี่นะมีของกู
ถอนอีกบาทนึง แต่ว่าโอ้ย
เอาไปเลยแม่
นี่ใช่
ดี ก็เล็กเก็บผสมหน่อยนะพี่น้อง มันก็สิร้ายขึ้นเองเด้ อ่ะ
ใช่ป่ะเออ เอาอีกเดี๋ยว
ได้มาเขาแข่งตัวนี้เขาแล้ว
เอาไปไม่ซื้อแค่ ออกกำลังกายค่ะ เอาหน้าไปก่อน
อ่ะ
จักตาบนพี่น้องอ่อน ดี อุ้ยมีแล้วอุ่นด้วยอ่ะ นี่ทุกคน
นี่ตัวนี้
เว้ย
โอ้ยแม่โอ้มันหนีบจ้ะล่ะ
เอามันก็พูด
ปลูกเอาไว้ทุกคน เป็นงานงานขึ้นดิ พี่น้องบาดนี้ก็ได้อีเด้
ตัวใหญ่ว่ะ
ไงครั้งเนาะ นี่ นั่นนี่ค่ะยูมีกำลังใจนี่แม่ นี่นะ
เนี่ยมันเองนะ
เห็นอยู่ อ่อนได้เลยได้30นะของ
เออ
หัวกบทุกคน แม่งละเหนียวก็เอา
โอเคคือว่าเอาตัวน้อย
บ่ ทำยังไงใช่ ลงไปหา ท่านพี่ของหายจากก่อนถึงแล้ว
อ่ะก็บอกว่าไม่ถือหัดอยู่เสืออยู่เนาะ
เรียนมาลงพื้นเครื่องมา
ก็มาแจกพี่เด้อนี่ไปพุ่นพุ่นบ่ ใช่ใช่
ได้มีอยู่ ทำแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้เธอหันเนาะ
น้ำลาย
ไปละเขียนนะเดียว
เอา
เด
อันนี้พี่
ถอดเหล็กเลาะท้องเลยไปเอาบอลงอว่าเนาะ
นี่พี่น้องไม่อยู่
เงียงขาเนาะเดี๋ยว
ในไปแล้วแม่มันปิ่นปีกแล้วเดียว
แล้วมันนั้นไปซะตัว บ่เอามันก็ยา กินหาปลาร้าบ่
ลืมอีกลืมอีกพี่น้อง
เอาลง
ลงมาพี่ นี่แจ้นี่ นี่ เพราะว่าถ้าได้ลืมแจ้นี่นี่สอนแล้ว ตายแล้ว
มีเลี้ยงอ่ะ หัวขั้นเจาะบ่ให้เอาหัว
ถึงมาเลย
ป๊าด
ปลา
เนี่ย
ขี้
นี่หมอนี่มันเนี่ยเนี่ย
ไม่เพี้ยตัวเพี้ยแดงๆนี่นะปีกมา
มันกระปูนะ
ปีไม่เสียเลย
นี่นี่นะเพี้ยนะเดียว
อู้นะ โอ้ยมันจิ กระปู
ไปเถอะเขาว่า
ลายยังลายนี่เสือ
ลายขี้
ลายขี้ขั้ว
โทรให้นะซอย เอานะขอมันนะเอากระปูสองตัว
แม่มังงอน้องหลอก
เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ได้ว่าอันนี้มันจะ
กระปูสองตัว
เดี๋ยวเป็นอันลวกหน่อยโอ้ก็ลงเบิ้งกันหน่อยเดียวนะ กลัวมาเดียวก็ได้
อะไร
เออมัน
นี่
โย่ ลืมนะคะ
ทำบาปทำกรรมแม่เลย
มีเรื่องคือเก็บไว้เถอะวะ
คือว่า
ตากล้องถ้าเราจับผ่าใช่ไหมเนาะ เก็บแล้วเลย
มันบ่ลายตัวสั่น นี่ โอ้ยยังหาล้านบ่ได้
นี่นี่มือ
ตากล้องไว้พดวะ
นี่แม่งละเหี่ยวแล้วนะ
เลี้ยงแห้งเก็บ เอาห้องน้ำ
กระปูกระปู
อู้กระปูน่ะสองตัวนะมัน
เด้
เด้
มามาทาน นี่พี่น้อง
สามตัว
ได้แม่งละเหี่ยว
อันเนี้ย สามตัวคนนี้กระปู
เอาไปถอดกระแสกันได้ ถอดตำหุงเด้
แล้วสิบ่แปลกใจดอกเป็นเพิ่งคือหลายหลายกระปู
ในแม่อันนี้เป็นตาสร้างตาสร้าง มันแดกๆใช่ไหม
นั่นละเหนียวได้ไหมนะนี่
นี่ใหญ่ยะ
นั่นละเหนียว
กัดเจ็บๆ
วันพี่น้องเอิ้นแม่งเพื่อนนะ นั่นน่ะของอิ่วอิ่ว นี่อีอี
เดี๋ยว
เออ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 เดี๋ยวเพิ่งก่อนไอ้มันเหนียวซะกันนะ อะไร
ตาสร้าง
พี่มันอันนี้เถอะลงนะแม่ ไปผูกให้
เอากวางเลยกว่า
โอ้ยเขียดหวังได้ เขียดหวังได้คุณแม่
อ่ะ
โกบนึงอ่ะ
เห็นไหม
สิ ฮันเด
อ่ะอัดก่อน
ฮันเดอ่ะเบิ่งก่อนแม่พ่อ
เออ
ฮันเดพี่น้องบาดแน่ อุ้ย เขียดขึ้นแล้วเถอะ นี่แม่ขอซานน่ะเด็ดหรือหัวโกบไปอ่อนแนวกัน
แม่ก็สร้างกันละลาย
ทิม เอ๊ะ
พี่น้อง
อู้หรือหัวโกบยังอ่ะ
อ๋อมันติดไปเลย
ทั้งแม่ว่าหรือหัวเขียดเที่ยงเดียว
เออสอนอีกแล้วนึง
ฮันเด เพิ่นว่าเห็นหัวโตมันเพิ่น
นี่เขียนไปละ
นี่ท่าน สวัสดีท่านพี่น้องอย่าเคลียร์มาอย่าเคลียร์มา ข้างแม่ ว่าพี่น้องหัวกบกบกบ เจอข่อยเลย
ว่าเอาบ่ให้นี่เนาะ ให้บ่มันบ่
พี่น้อง เดี๋ยวละนี่
มือกล่องอาจจะบีบมา
นี่เบื่อนไปละ
อันนี้นายหญิงนะ
เด้ พี่น้องให้นี่ได้ไล่กูมือ กำบักง่ายเรื่องเด้ มีเขียดมีลูกหัวเอาลากออก นี่จะเสียลงโอ้ พายุสอนอีกให้นะ เป็นนักอีเมลเอาของง่ายมากพี่น้อง
โยก็เอามาเนาะของโยอ่ะ
จะมาไปแล้วเหรอ
มาโยก็มาโอ้
มาพี่
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่
จ้ะ
หมดเดี๋ยวไฟเอาไปพูดเอาไป
จะให้จำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่พี่น้องลงมา อู้อันมา แล้วขี่ควายเอาลงก็จะเออ นั่นพี่น้องโอ้
ลูกลงกี่ขวดจ้ะ
บ่แล้วชิดลงวัดเดียว
ไปละเขียน
นั่นพี่น้อง โอ้ กูเขียน ไม่จะไปใส่ ไม่เลี้ยง
ไปแต่อยู่จะว่าจะว่าสอนจ้ะเนาะ
ไม่ ก็ อ่ะสอนไม่ถือไปเลย มาอย่าพูด
นั่งเอตัว
อันนี้เราอยากให้กันค่ะ
โอ้โหได้ไหม
เดี๋ยวแม่เอาเบิ่งด้วยแม่ ป้านี่ ไม่แม่น่ะไปเอาขี้ออกไปงาม
บ่แล้วเมื่อยละ
ล้างได้แล้วก็จังยายเลย นี่พี่น้อง สดีมเอา
ล้างสามสี่เนาะ
สดีมเอาออกเลย ลงไป
สิไปโปะลงให้เก่า
ใครนี่กล้องมันพี่หนาวเด้อตากล้องสิบ่รอด
ตากล้องสิโตอะไร
ตากล้องสิบ่รอดเลยพี่น้อง
ตากล้องบ่ไหวเลยพี่น้อง
นี่ เฮาก็ได้อีเด้อพี่น้องเด้อ ได้พออู้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาไว้แล้วก็เพิ่นว่า
มีทั้งเขียดจีน่ามีทั้งกระปู มีทั้งลูกหวกทั้งรวมนะทุกคน แม่งตักตอกตักเตาแม่ ละหัวกอกละหัวกบเดี๋ยวบังสติใช่บ่ ละหัวก็ได้อยู่เด้อพี่น้อง ป้าพี่น้อง
นี่เขียนออกมาเลยบ่ได้หาขา
ฮักเยอะ ป้าพี่น้องดิผลงานเฮาลูกหอกลูกหวกมีหมดพี่น้อง
นี่ เอาพามาเก็บไว้ก่อน
พี่น้องป้าผลงานฮะน่ะ โอ้ยได้หลายเติบพี่น้องคันซื้อกะเป็นเท่าใดแม่ หาซีผูจังนะแม่ หาซีไม่สิได้หลาย เอาลูกหอกลูกหวด พี่น้องตอนนี้สะเดียมกะ เอาเขียดจีน่าลงไปได้ทุกคนเด้อ นี่ผักเขาแต่ว่ามีผักอีเลิศมีสมพอดีแล้วก็มีหัวสิไข่ เอาเขียดจีน่าลงไปแล้วก็สิเอาหัวสิไข่ลงไปเลย หมอพดคักๆเนาะเขียดจีน่ามันนานเปื่อยพี่น้องก็เอาลงไปก่อนอันนี้ก็คือลูกหวกเฮาเนาะเฮาล้างเรียบร้อยแล้วทุกคน พอดีได้กระเตาะหนึ่งเลยสะดีมสิไว้ ลงหมอมีแมงละงอกละงำ ลูกหัวกอกลูกหัวกบนี่ทุกคน หน้าข่อยคือหัว เจ้าสิมักบ่เนาะพี่น้อง แกงหัวกันได้ทุกคนคุณ
เปื่อยโยมมาเด้อ
ขนาด พี่น้องเอ๋ยไม่เรื่องของเราเพิ่นล้างอย่างดีสะดีไปล้างอีกซ้ำนะ ฝรั่งจะไปได้ต่อกัน สะดีเอาจับเกียรติที่หน้าลงแล้วก็ไปล้าง
มันเปื่อยแล้ว
เอาสมพอดีใส่ทุกคนใส่ลงไปเลย เขียดเฮาก็เริ่มสิเปื่อยแล้วใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยใส่หน่อยเด้อพี่น้อง บ่ใส่บ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาแดกทุกคนใส่ลงไปเลยพดคักๆแล้วสะดีมก็สิเอา หัวเข้าลงไปได้เลยทุกคน เอาหัวเข้าลงใส่ไปเลยเด้อ เฮาก็สิตบท้ายด้วย ผักหนองนางเลิศ แกงใส่ผักอีเลิศทุกคน มาแม่ ซำนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะทุกคน แกงหัวค่ะ ปาดอุดตัวเลย อันนี้ก็เป็นเดือนแล้วแหละพี่น้อง
ก็ใส่ตัว
ป้าแต่แสบแห้งพี่น้อง แกงฮวกใส่ผักอีเลิศเฮามาเด้อทุกคนกินนำกันเด้อ ป้าดพี่น้องเมนูเฮามื้อนี้ก็มาเด้อมาเด้อ มีหน่อไม้ต้มแล้วก็แจ่วกะปิแล้วก็แกงฮวกเด้อทุกคน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อ แจ่วกะปิ พี่น้องกินข้าวในห้องกับสะอ่อน อู้หน่อไม้น่ะ
ทำไมคอย
ช่างแตกต่างเลยหน่อไม้
คือเขียวเลยวะ
ว่ามึงเนี่ยเมนูเฮาน่ะ เมนูหลวดลมหลวดตาเลยน่ะแจ่วกะปินี่กะ แกงฮวกเนี่ยทุกคนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเสียอยู่อ่ะ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยหน้าตาสิเป็นตายันนะหน้าชากระดำหน้าแล้ว
กล่องกระซอยไล่เติบอยู่
กำซอย
อืม
น่าจะกะปิเนาะ นอนนั่งดินเลยทุกคน ผมเป็นนอนนั่งดินนะ นอนนั่งดิน มันพอจบมากทุกคน มือคือกินบ้าง เอา
ได้ปะ
มา อันนี้ก็ได้ กินไข่ตุ๋นได้ทุกคน ไข่อีกแล้วนะ โอ้โหเดี๋ยวพระเอือ